โอเคครับผมขอสวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคนนะชาววีบีชาวบาแบงค์ ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยโคตรจะมีความสุขเลยนะครับทุกคนคลิปนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นคลิปที่ผมจะมาชี้แจงกับทุกคนทุกๆเรื่องเลยสำหรับครอบครัวของผมนะครับและสิ่งที่ผมมีความสุขมากๆก็คือผมเนี่ยได้คุยกับน้องแล้วนะครับก็คือได้คุยกับดิวแล้วนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิดแชทในการคุยแล้วก็จะมาบอกทุกคนรอบสุดท้ายว่าน้องผมเนี่ยจะกลับมาวันไหนแล้วก็ทุกๆคนที่เคยอยู่ในครอบครัวผมหรือว่าเคยมาทำคลิปกับผมเนี่ยหวังว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ทุกคนจะได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะชี้แจงก่อนก็คือด้วยนะตอนนี้นะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นผมนัทเปียกลังแล้วก็สเน็กแล้วก็หยกแล้วก็ขิมเนี่ยอยู่ที่พัทยาแล้วนะครับก็น้องๆเนี่ยกลับมามีไฟในการถ่ายคลิปซึ่งไอเราเป็นพี่เราก็ดีใจเหลือดิวสมมติถ้าดิวกลับมาเนี่ยก็แทบจะครบเลยขาดแค่ซินเวียที่ต้องบอกอย่างนี้ว่าผมกับซินเนี่ยก็คุยได้มีการพูดคุยกันแล้วว่าอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอาจจะได้เห็นข่าวดีเร็วๆนี้นะทุกคนก็ด้วยแชทใน TikTok ด้วยคอมเมนต์ใน Facebook ด้วยคอมเมนต์ใน YouTube ด้วยหลายๆคนอยากเห็นทุกๆคนกลับมารวมตัวกันนะครับทุกคนก็อาจจะเป็นไปได้แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับคือตัวผมเนี่ยได้บอกน้องๆกับทุกๆคนแล้วที่ยังอยู่ณตอนนี้รวมถึงดิวด้วยที่ได้คุยกันเดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ดูแชทแล้วกันนะครับทุกคนที่ผมพิมพ์คุยกับดิวได้ปรับความเข้าใจกันนะครับแล้วก็จะโทรหาน้องด้วยนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยผมบอกกับน้องๆไปว่ามึงอะทำกันไปเลยช่องเปียกช่องหยกช่องนัดนึกออกไหม3ช่องนี้ก็ทำกันไปเลยแต่ว่าตัวผมเนี่ยด้วยนะตอนเนี้ยผมอะทำงานหน้าคอมด้วยก็เลยมีความสุขกับการ cast เกมอยู่แต่ก็อาจจะมีทำคลิปครอบครัวมั่งอะประมาณนั้นแต่ว่าก็อยากให้ติดตาม3ช่องนี้ไว้นะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูแชทที่ผมเนี่ยคุยกับดิวเมื่อวันที่21 สิงหาคมนะครับเป็นเวลา4โมงวันนี้เป็นวันที่9ก็คือวันเสาร์ที่9เดือน9นะครับทุกคนผมก็เนี่ยทักหาน้องไปว่าหนูทำอะไรอยู่เพราะว่าณตอนนั้นอะผมรู้แล้วแหละว่าน้องอะไม่ได้โกรธอะไรเราแล้วแต่น้องเขาแค่รอแค่ผมเนี่ยทักหาน้องจะเรียกกลับวันไหนอะไรแบบนี้แต่ผมอะทำงานค่อนข้างหนักเพราะว่าไหนจะมีตัวดาวทาวตัวสตาร์ทาวตัวอินเฟสหลายอย่างหน้าคอมนะตอนนี้มันหนักมากๆนะครับทุกคนผมก็เลยบอกน้องว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งกลับมาเดี๋ยวดูแชทไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยแล้วกันนะครับน้องผมเนี่ยก็ตอบผมมาว่าไม่ได้ทำอะไรพี่จะคุยอะไรเห็นไหมผมก็หายไปประมาณ1ชั่วโมงโอเคน้องก็ทักมาโอเคแล้วก็ทำให้หนูคาใจเหมือนเดิมคือกูเนี่ยขี้อายคือขนาดเป็นน้องสาวเราเนี่ยเรายังไม่กล้าจะคุยเลยผมก็กั้นใจผมก็เลยพิมพ์หาน้องว่าพี่จะถามหนูว่าหนูอยากทำอะไรต่อกับชีวิตที่พี่ถามเนี่ยไม่อยากให้หนูคิดแบบที่พิมพ์หาคนหนึ่งก็อารมณ์เหมือนอยากได้น้องมาเพื่อทำคลิปอะไรแบบนี้ที่พี่ถามหนูเพราะหนูเป็นห่วงวัยหนูไปได้มากกว่านี้ก็ถ้าเทียบจริงๆผมก็ต้องมองคิดว่าวัยเปียกวัยดิววัยหยกอะไรอย่างเงี้ยยังเติบโตได้มากกว่านี้พี่แค่กลัวเวลามันผ่านไป มันจะทำให้หนูเนี่ยโตขึ้นมันจะเสียดายหลายโอกาสผมก็พิมพ์บอกน้องไปแบบนั้นอาจจะต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ดิวโกรธผมเนี่ยน้องไม่ผิดนะผมเนี่ยมีส่วนผิดเต็มๆเลยเพราะว่าผมต้องพูดตรงๆว่าผมแทบจะไม่เคยให้ความรู้สึกที่รู้สึกว่าเป็นพี่ต่อน้องเลยอันนี้ต้องยอมรับครับที่พี่พิมพ์แบบนี้อยากให้หนูคิดจริงๆไม่จำเป็นต้องกลับมาทำคลิปกับพี่ก็ได้แต่พี่แค่อยากให้หนูเนี่ยทำคลิปกับเปียกหรือช่องตัวเองหรือหยกหรืออะไรแบบนี้ประมาณนั้นเพราะว่าเปียกหรือหลังมันไปกันได้มากกว่านี้พี่ไม่อยากให้หนูเสียโอกาสตรงนี้หนูจะโกรธอะไรพี่พี่ไม่สนใจนะแต่พี่มาคิดดูแล้วว่าพวกหนูเนี่ยยังไปกันได้มากกว่านี้แล้วน้องเนี่ยก็พิมพ์มาว่าคือพี่ต้องเข้าใจหนูก่อนหนูไม่ได้โกรธอะไรพี่เลยหนูคือมันไม่มีสิทธิ์โกรธด้วยซ้ำหนูแค่เสียใจที่ผ่านมาแรกๆพี่แบบแคร์อ่ะก็เข้าใจได้คือน้องมาอยู่ช่วงแรกๆตอนที่อยู่บ้านหลังนู้นเนาะผมเนี่ย take care น้องใส่ใจน้องหลังๆมาไม่ว่าหนูจะโดนอะไรพี่อาจจะแบบอยากให้โตคือตัวผมเนี่ยต้องพูดแบบนี้ผมใช้วิธีการสอนน้องหรือสอนเปียกแบบที่พ่อสอนผมแต่ผมลืมไปอย่างหนึ่งว่าทุกๆคนความอดทนไม่เท่ากันอันนี้จริงๆเลยน้องโดนอะไรมาน้องโดนลำมาสมัยก่อนใน TikTok ลำดิวลำเปียกหนักมากแต่ตัวผมไม่ค่อยได้เข้า TikTok น้องก็มาพูดให้ฟังผมก็แค่พูดกับน้องไปว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแต่พอในยุคนี้เนี่ยถ้ามองกลับไปย้อนสมัยก่อนคือน้องสองคนเนี่ยโดนลำกันมาหนักมากๆแล้วตัวผมด้วยเป็นพี่ไม่เคยให้คำปรึกษาอะไรเพราะว่าอยากให้น้องเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยผ่านตรงนี้ด้วยตัวของน้องเองก็ประมาณนั้นแต่มันก็เป็นการสอนที่แย่ทุกคนอย่าทำตามแต่แบบหนูไม่มีใครอ่ะแฟนเพื่อนพ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยพี่คือ safe zone แต่หลังๆตั้งแต่งานวันเกิดหนูเนี่ยพี่เมินเฉยห่างกันหนูก็คุยกับใครไม่ได้หนูแค่เสียใจตรงนี้หนูไม่ได้อะไรเลยงานทำไมหนูจะไม่อยากทำเว็บพนันหนูก็ไม่อยากรับเลยหลังๆหนูว่าชอบทำแล้วหนูก็อยากทำมันมาโดยตลอดจู่ๆพี่ก็หายไปน้องก็ใจหวิวเหมือนกันอะไรแบบนี้แต่ว่านะตอนนี้ก็ผมก็เข้าใจน้องได้ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าผมใช้วิธีการสอนด้วยคุณพ่อที่สอนผมแบบนี้มาว่าโดนอะไรเขาจะพูดแดกดันนึกออกไหมว่าเราอยากให้น้องเราแข็งแกร่งอยากให้โตมาในแบบที่แข็งแต่ว่ามันใช้อย่างนี้กับทุกคนไม่ได้รวมถึงหลายๆคนที่ดูอยู่นะครับหนูว่าเสียใจมาตลอดยังร้องไห้เรื่องพี่มาตลอดทั้งๆที่ไม่มีอะไรหนูแค่เสียใจมากๆหนูนึกว่าเราเป็นพี่น้องกันแบบพี่น้องกันจริงๆซะอีกต้องบอกอย่างนี้ว่าตัวผมกับดิวเนี่ยไม่ได้เป็นพี่น้องกันแบบอารมณ์เหมือนสายเลือดกันจริงๆแต่ว่าดิวเนี่ยเป็นลูกของลูกลูกของลูกน้องสาวแม่ที่เป็นแท้ๆก็คือเป็นพี่น้องกันนั่นแหละก็คือเป็นญาติกันนะครับทุกคนอ่ะจู่ๆพี่ก็เปลี่ยนกระทันหันหนูก็ไม่รู้ว่าควรจะทำตัวยังไงอันนี้ผมเข้าใจน้องได้อันนี้ผมเข้าใจน้องได้คนด่ามาตลอดหนูก็ไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นหรอกแต่หนูอะแค่เสียใจที่คุยกับใครไม่ได้เลยอันนี้เรื่องจริงนะครับคือน้องเวลาโดนด่าผมไม่ได้เป็น safe zone ที่ดีให้น้องต้องยอมรับเลยผมมีแต่คำพูดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องไปสนใจอะไรมากก็เป็นสิ่งที่แย่แย่มากๆนะครับอ่ะโอเคแล้วตอนนี้หนูรู้สึกดีหรือยังมันก็โอเคแต่หนูรอแค่ รอวันที่พี่มาคุยถามว่าเป็นยังไงโอเคขึ้นไหมสบายดีไหมแต่ก็ช่างเถอะหนูโอเคแล้วน้องก็ยังมีน้อยๆอยู่แหละผมก็พิมพ์หาน้องต่อว่าพี่ไม่อยากให้หนูคิดกับพี่แบบนั้นต้องพูดอย่างนี้ว่าตัวผมเนี่ยเป็นห่วงน้องมากๆแต่ตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกเรื่องความรู้สึกก็จะเป็นคนขี้แอคอะไรแบบนี้แต่ว่าลึกๆในใจเราอ่ะเป็นห่วงน้องทุกคนเปียกเหมือนน้องชายแท้ๆหลังเน็กหยกหรือดิวที่ผมก็รักมันเหมือนน้องในไส้แท้ๆเลยพูดตรงๆเลยพี่ก็อาจจะไม่ได้แสดงออกผมก็บอกน้องไปหนูรู้แค่แรกๆพี่ทำมันมากกว่านี้อ่ะก็เข้าใจอันนี้ผมก็เข้าใจก็ประมาณนี้ก็นั่นแหละพี่ก็แค่อยากจะให้หนูอะคิดถึงอนาคตว่าต่อไปเนี่ยจะเดินหมากยังไงเพราะว่าต่อให้ไม่มีตัวผมดิวเปียกหยกหลังแฟนหยกหรือว่าใครในครอบครัวของผมเนี่ยก็ผมมองว่าน้องๆเนี่ยไปต่อกันได้แล้วผมว่าไปกันได้จริงๆเพราะน้องเขายังเด็กเขายังไปต่อได้ในเรื่องทำคลิปเรื่องทุกๆอย่างก็เดี๋ยวให้ดูเสร็จเดี๋ยวผมก็จะโทรหาน้องนะครับทุกคนอ่ะน้องก็บอกหนูอยากทำแบบข้างนอกมั่งพี่ๆเขาจะทำด้วยไหมอะไรเงี้ยประมาณนั้นหนูพร้อมกับการทำงานใช่ไหมความรู้สึกหนูดีแล้วน้องก็บอกว่าโอเคก็โอเคแหละแต่ว่าผมก็บอกว่าให้น้องเนี่ยดีขึ้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกรอบนึงให้หนูแบบสบายใจก่อนอะไรแบบนี้ก็ประมาณนี้ผมก็คุยกับน้องไปแล้วผมก็พิมพ์หาน้องมั่งเรียกน้องเข้าดิสมานั่งคุยเล่นเกมกันประมาณนั้นคนดูก็ถือว่ามีความสุขมากๆต้องยอมรับว่าตั้งแต่น้องเนี่ยหายโกรธทุกๆคนหายโกรธผมก็แบบต้องยอมรับว่ามีความสุขจริงๆโอเคก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปโทรหาน้องเลยแล้วกันแล้วก็ถามให้ทุกๆคนฟังเลยว่าน้องเนี่ยจะกลับมาวันไหนแล้วก็มีเรื่องอะไรอีกไหมที่ยังคาใจกันประมาณนั้น
A few moments later.
ทำอะไรหนู
หืม
ทำอะไรอยู่
กินขนม
กินขนมอะไร
กินขนมไข่เต่า
แล้วหนูจะลงมาวันไหน
หืม
หนูจะลงมาวันไหน
ลงไป แล้วพี่จะให้ลงไปวันไหน
ก็เดี๋ยววันที่20ก็ได้เดี๋ยวหนูลงมาสักวันที่20
20เดือนนี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวหนูจะลงมาก่อนเพราะว่าพี่หยกกับพี่ขิมก็อยู่นี่แล้วนี่หนูรู้หรือยัง
รู้แล้วคุยกับขิมอยู่วันนั้นพี่เปียกโทรหา อืม พี่เป็นไงมั่ง
ยุ่ง
หมายถึงชีวิตยุ่งหรือว่าหนูอยากยุ่ง
<laughs> แล้ว
เออนี่พี่คิง
ฮะ
หนูมีอะไรจะเล่าให้ฟัง
เล่าเรื่อง
พี่มาลีอะ เขาทักหาหนูอะไรอะไรหนูก็ไม่รู้นะอยู่ๆเขาก็ทักหาหนูเขาเรียกหนูว่าหลานอะแล้วเขาก็แทนตัวเองว่าปู่อะ
ฮะ
บอกว่าอะไรเขาถามเขาบอกว่างานภูพัฒน์หลานจะไปไหมปู่จะไปอะไรของเขาก็ไม่รู้
อะไรนะ
ไม่รู้ว่าอะไรปู่หลานคืออะไรหนูก็ไม่รู้กับเขาเหมือนกัน
ตะมาลีทักหาหนูว่างานพุ
อือหือ
หลานใช้สรรพนามว่าอะไร
อืม ปู่หลานคืออะไรอ่ะ
มันเรียกแทนตัวเองว่าปู่เหรอ
ใช่
แล้วแทนหนูว่าหลาน
อือหือ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
โอเคก็แล้วหนูตอบไปว่าอะไร
แล้วหนูก็บอกว่าไม่รู้ค่ะแล้วแต่ว่าจะไปไหมดูพี่คิงก่อนหนูตอนเนี้ยแล้วก็บอกว่าอย่าไปถามมันเลยเอาที่ใจหนู
อ๋อคืองานพุงานพุ โอเคโอเคเดี๋ยวหนูมาวันที่20แล้วก็เดี๋ยวพี่ให้พี่อาร์ตจองตั๋วเครื่องบินให้
อือฮึ
โอเคหนูก็ไม่มีอะไรหรอกก็พี่ก็โทรมาหาหนูแค่นี้แหละ
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายหาแม่ก่อน
ไอ้ตะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูคุยกับมึงหน่อยเดี๋ยวใน TS เดี๋ยวนะมันไม่อยู่ TS แล้ว ไอ้สัตว์เดี๋ยว
Sound muted.
สุดยอดจริงๆ โอเคคนดูครับไอ้ story ปู่หลานเนี่ยคือถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยมันคือในเกมคือตาเนี่ยมันชอบเสียงเด็กๆแบบเด็กๆเสียงเด็กๆเสียงแบบเล็กๆแล้วก็จะแทนตัวเองว่าปู่แล้วก็แทนอีกคนนึงว่าหลานแล้วมันก็จะพาไป อย่างนี้แต่ผมไม่คิดว่าเพื่อนผมจะมาทำข้างนอกเกมด้วยโอเคเดี๋ยวผมพิมพ์บอกน้องไปก่อนนะมึงนะไม่ได้ละหนูอย่าตอบพี่มาลีนะเรื่องปู่หลานมันจะสืบพันธุ์หนู <laughs> ไอ้เหี้ยกูไม่คิดเลยว่าเพื่อนกูจะเป็นคนอะไรอย่างนี้ไอ้เหี้ยกูตกใจเลยสัตว์โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวน้องเนี่ยจะกลับมาวันที่ 20 นะครับแล้วก็น่าจะครบทีมกันเลยแล้วก็จะให้น้องๆเนี่ยได้ทำคลิปกันไปนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็น่าจะต้อง cast เกมเพราะตัวผมเนี่ยมีความสุขกับการ cast เกมอยู่นะครับณตอนนี้โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ